เดี๋ยวเราจะมาล้างรถให้ MadamPam กันนะครับ ผมกับแพมเอาเงินไปซื้อรถหมดแล้ว ตอนนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดครับ ประหยัดอีท่าไหนไม่รู้กะว่าล้างรถเองจะถูกกว่า ค่าอุปกรณ์ล้างรถหมดนี่หมดไปเกือบ 5,000 แล้วครับ เริ่มจากฉีดน้ำไล่ฝุ่นให้ทั่วทั้งรถ โดยเฉพาะตรงล้อต้องเน้นเป็นพิเศษเพราะว่าฝุ่นเยอะ ขี้นกเอาออกให้หมด เติมน้ำให้เต็ม2ถัง ถังหนึ่งเอาไว้ใส่แชมพู อีกถังก็เอาไว้ล้างฝุ่นออกจากผ้า ใส่ตัวกันฝุ่นฟุ้นอันละ100 กว่าบาทลงไป กันฝุ่นลอยขึ้นมาเวลาที่เอาผ้าไปล้างนะครับ ใส่น้ำยาล้างรถลงไป 40 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร แล้วมันกะยังไงเนี่ย คนให้เข้ากันจนเกิดฟอง หลังจากนั้นก็เริ่มล้างจากส่วนที่มีฝุ่นน้อยที่สุดคือหลังคารถก่อน ตามมาด้วยกระจกรถ กระจกข้าง กระจกฝั่งคนขับ กระจกหลัง ล้างน้ำเปล่า เอาฝุ่นออก จุ่มน้ำยาอีกครั้ง เช็ดกระโปรงหน้ารถ เมื่อถูช่วงกลางรถเสร็จแล้วให้มาถูช่วงล่าง เพราะฝุ่นมันเยอะ เก็บไว้ทีหลังสุด กันชนเอาให้หมด คราบสกปรกเอาออกให้หมด ขอบลงขอบล้อ ล้างน้ำเปล่า ป้องกันไม่ให้คราบสบู่เป็นรอย คราบแชมพูเป็นรอยที่รถ ล้างจากข้างบนลงล่าง ลืมไปเขาสอนมาอย่างนี้ ต่อไปก็ทำความสะอาดล้อด้วยการจุ่มน้ำยาล้างรถ ทำไมไม่ใช้น้ำยาล้างล้อ ช่างมันเถอะ เหนื่อยแล้ว ล้างเอาฝุ่นออก ทำให้ครบทุกล้อ คำแนะนำคืออย่าล้างรถตอนเที่ยง ให้ล้างรถตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็น เพราะร้อน ร้อนโว้ย ใช้ที่ขัดยาง ขัดแก้มยางให้สะอาด พยายามอย่าให้โดนล้อแม็กเดี๋ยวเป็นรอย ล้างน้ำยาออกจากล้อให้สะอาด ทีนี้ก็เช็ดให้แห้งด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์คุณภาพเท่าไหร่ไม่รู้ เช็ดเช็ดเช็ดเข้าไป ร้อนโคตร ทำไมมันยังเป็นคราบอยู่เลยล่ะ เคยมีคนบอกว่าถ้าแดดแรงอ่ะคราบแชมพูมันจะแห้งเร็วสงสัยจะจริงครับ หรือผมล้างไม่สะอาด เช็ดกระจกเสร็จปุ๊บล้างน้ำออกทันทีเลยกันพลาด เช็ดใหม่ตั้งแต่ต้น แห้งสักที ซื้อน้ำยาบำรุงเคลือบแก้วมาแล้วเขาแถมที่พ่นให้แต่พอใส่ไปแล้ว แล้วมันจะใช้ยังไง DIY เองก็ได้ ทำการฉีดสเปรย์ทั่วเพื่อที่เราจะบำรุงรักษาผิวของรถนะครับ ฉีดและเช็ด ฉีดและเช็ด โอ้ยสเปรย์ตัวนี้หอมจังเลยแต่แพง หลังจากนั้นก็เอามาฉีดกระจกทีละครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เช็ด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  โอ้ยร้อนร้อน เมียจะเห็นใจบ้างไหมเนี่ย เคลือบกระโปรงหน้ารถ ที่เปิดประตูก็ต้องฉีด จุดสุดท้ายในการเคลือบตัวถัง เคลือบล้อด้วยครับเพื่อความเงางาม ทีนี้เราจะมาเคลือบยางกันนะครับ แล้วก็เช็ดพลาสติกข้างนอกเพื่อความเงางามนะครับ เสร็จแล้วโว้ยเสร็จแล้ว มาต่อกันที่ข้างในนะครับตอนแรกว่าจะเช็ดข้างในแบบประณีตประณีตตอนนี้ช่างหัวมันแล้ว ร้อนเช็ดเบาะที่เต็มไปด้วยขยะของ MadamPam ด้วย นี่ขยะไหมล่ะดู นี่หมกไว้ได้ยังไง เช็ดประตูนะครับ กำจัดขนแมวตรงนี้ทิ้งด้วยนี่ โอเคเสร็จแล้วครับทีนี้ก็รอนางเมียผมตื่นมาตรวจงาน อย่างเละเทะ เมียจ๋าฉันล้างรถให้เธอแล้วต่อไปนี้
อย่าใส่รองเท้าขึ้นมาบนบ้านของฉัน เนี่ยสกปรกไปหมด
แต่รถสะอาดนะ
รถสะอาดแต่บ้านสกปรกแล้วเมื่อวานอีนัทมาถูทำไมล่ะ
หัวขัดรถตั้งชั่วโมงครึ่งเชียวนะ
หรอมึงไปจ้างล้าง20 นาทีก็เสร็จแล้วป่ะ
ก็ฉันรักรถไงแล้วก็รักเจ้าของรถด้วย
หรอ
ด่าลงไหมล่ะพูดขนาดเนี้ย
กูด่าได้หมดทุกอย่างแหละถ้าจะให้ด่า
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาดูรถเร็ว
เดี๋ยวนะซื้อของมาเท่าไหร่
5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาทแล้วถ้าไปล้างเนี่ยข้างนอกเนี่ยครั้งละ100เนี่ยได้ตั้งกี่ครั้ง50 กว่าครั้งเลยนะ ไม่เกิน50 ครั้งสิฮะ
<laughs> นี่มันรถ MadamPam ฉันไม่อยากให้ใครเข้ามาในรถ MadamPam
อ้าวแล้วที่มึงพาชูขึ้นรถล่ะ
ไม่มี มาเร็วมาเร็วมาดูเร็ว
อ่ะเอารองเท้ามาให้ใส่ด้วย
<laughs> แล้วฉันจะใส่อะไรอ่ะ
โน่นไงรองเท้าฉันน่ะ
ป่า เชิญจากไหนใส่พอดีไหมจะได้แต่งงานกัน แต่งแต้นสวยไหมรถ
สวยอะกูอีก อีรถได้อาบน้ำแล้วกูยังไม่ได้อาบน้ำแต่เมื่อวานเลย
หยุดหยุดเอาอะไรตีรถเมื่อกี้กราบรถฉันเดี๋ยวนี้ กราบรถเดี๋ยวนี้
ก่อนมึงจะให้กูกราบรถมึงกราบกูก่อน
กราบเรื่อง
เมียบังเกิดเกล้า
เป็นไงนี่กระจกนี่ฉันก็เคลือบอย่างดีเลย
แล้วนี่ทำไมขี้ฝุ่นเต็มเลยอะ
ไหนขี้ฝุ่น
เนี่ย
เลียสิจะได้สะอาด
มึงบอกให้เรียนนี่ เมียมึงนะ
<laughs> ลองไปดูตรงนู้นไปนี่ฉันเคลือบอย่างดีแล้วเวลาน้ำ
ตรงไหน
เอาเวลาแบบฝนตกอย่างเงี้ยน้ำมันจะไม่เกาะ
ไม่มึงบอกว่าให้ดูตรงไหน
ทั้งคันเลยไง
ก็ดี
ข้างในฉันก็เช็ดแล้วด้วย
จ่ายตั้ง 5,000 ได้อะไรกลับมาบ้างก็ไม่รู้
<laughs> เป็นไงละใหม่เอี่ยมอ่องเหมือนกับเพิ่งออกมาจากโชว์รูม
ถูกดิออกมา3 สัปดาห์เองมั้ง
<laughs> เป็นไงจ๊ะประทับใจไหมดูยางไหมแต่ยางยังขัดให้เลยดูสิ
อย่าเอาไปขับเลยเดี๋ยวล้อมด้านหมดไม่สวยอย่างนี้เอาไปขัดก็ไม่สวย
<laughs> นี่ ในรถเนี่ยฉันถูคอนโซลรถแล้วก็เบาะให้ด้วย
ทำไม แล้วไงอ่ะ
มีค่าน้ำยาเหลือ
ก็แสดงว่าคุณล้างไม่สะอาด
อ่ะเลียสิ <laughs>
เลียตีนกูก่อนไหมล่ะ
<laughs> เป็นไงล่ะจ้าผัวทำ
แค่ล้างรถกูล้างส้วมล้างนู่นล้างนี่หมดทุกอย่าง
เอ้าก็น่ามันหน้าที่เมีย
เป็นรดน้ำต้นไม้ค่ะ
<laughs> ไม่มีขอบจงขอบใจขอบคุณผัวสักคำเลยเหรอ
จ่ายเป็นล้านแล้วเนี่ยนะยังต้องขอบคุณอีกเหรอขอบคุณผัวนะคะที่จ่ายตั้ง700,000อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
ฮะคุณดูคะรู้ไหมที่แพมยอมจ่ายเนี่ยทั้งหมด1,700,000กว่าบาทเนี่ยหมายถึงว่าแพม
ฮะ อะไรอะไรเธอออกไป1,400,000ฉันออกไป700,000
ช่างแม่งมาละกันเอาเป็นว่าที่ออกไปล้านกว่าบาทเนี่ยคือตั้งใจว่าในอนาคตเนี่ยคุณวิทย์จะต้องรับผิดชอบก็คือพรบรถยนต์ป้ายวงกลมป้ายสี่เหลี่ยมป้ายอะไรก็แล้วแต่คุณวิทย์เป็นคนจัดการหมดเลย
ไม่เป็นไรฉันมีแหล่งเงินทุนแล้ว
หรอ
ตุ๊กตาเธอไง
อีบ้า แรงมากเลยอย่ามายุ่งกับเรื่องของฉันต่างคนต่างอยู่โอเคไหม
ทีนี้ผัวล้างรถเสร็จแล้วขอรางวัลหน่อยสิ
อ้าวขอรางวัลเอาฉันยอมเสียสละตัวเองอ่ะ
เนี่ยเหนื่อยมากเลยล้างรถเจ็บแผลด้วยเนี่ยแมวทำเนี่ยไหนไหนขอรางวัลหน่อยสิ
<laughs> ก็สารแหน่เองไง
<laughs> อ้าว
บ้าแล้วมันจะให้มาหอมแก้มเลยเขินอายอ่ะ
ขอบคุณ ดีใจจังเลยวันนี้มีศพมาหอมแก้ม
แล้วที่มึงนอนอยู่กับศพทุกวันนะทำไมไม่สะเทือนบ้างฮะ
<laughs>
เอาเป็นว่าวันหลังมาล้างรถใหม่ก็ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ
รักสัก2 ปีครั้งและเหนื่อย
หรอ
ใช่จ้ะ
งั้นมึงเอาเนี่ยใช้ทีเดียวไปขายต่อเนี่ยอุปกรณ์
<laughs>
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ